คุณผู้ชมครับวันนี้วิเคราะห์กันนะฮะพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับกรณีความเคลื่อนไหวทางการเมืองแน่นอนครับว่า ช่วงสัปดาห์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่จับตานั่นก็คือสถานะความสัมพันธ์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและพรรคเพื่อไทย หลังจากที่ถูกดีด ถูกเด้งออกจากไลน์กลุ่มนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงการออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนออกมาเปิดใจต่อสื่อมวลชนของคุณเฉลิมด้วยนะครับสถานการณ์ทางการเมืองและความสัมพันธ์ในครั้งนี้หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ร่วมพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านแรกขอต้อนรับคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดร.โอฬาร ถิ่นบางเตียวครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีอาจารย์ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ให้เกียรติมาโดยเฉพาะคุณจตุพร <laughs> บอกกับทีมงานบอกว่าวันนี้คุยเรื่องของคุณเฉลิมกับเพื่อไทยดียังไงต้องเชิญคุณจตุพรมานะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ย26 กรกฎาคม วันเกิดคุณทักษิณนะฮะวันนี้ครบรอบอายุ75 ปี อวยพรหน่อยไหมฮะ
ก็ Happy Birthday
Happy Birthday สั้นๆเท่านั้น
ครับก็ตามประเพณี
ครับทีนี้ก่อนจะไปที่เรื่องของคุณเฉลิมเนี่ยผมขออนุญาตมีประเด็นนี้นิดนึงครับว่าณตอนนี้เนี่ยหลายคนมองเรื่องของการทำงานของรัฐบาล คือตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลทำงานกันอย่างไรตอนนี้ในออนไลน์กระแสคิดถึงลุงตู่
ครับ
ดูจะเยอะมากขึ้นนะฮะ มีมุมมองยังไงบ้างครับตรงนี้
ผมได้พูดมาหลายวันมาแล้ว
ครับ
ว่าคุณเศรษฐารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำบริหารประเทศอย่างไรทำให้คนคิดถึงลุงตู่คิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ซึ่งจะต้องทบทวนตัวเองว่าทำอะไรอะไรมันเกิดขึ้น เพราะ9 ปีที่ผ่านมานั้นเป็นความย่ำแย่ที่สุดแล้วในสายตาของผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย
ครับ
แต่ว่าเมื่อได้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแบบต้นทุนต่ำแบบประบัติศาสตร์แบบนี้ ระยะเวลาร่วม10 เดือนเนี่ยกระแสมันสุดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอยู่ดีๆคนไปนึกเนี่ยนะครับถึงคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแปลความว่าไอ้คนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันล้มเหลวสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวเวลานี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยตรงเนี่ยไม่ได้แก้อะไรเลย
ครับ
ไปต่างประเทศขายอะไรไม่ได้ทักอย่างยกเว้นขายหน้า นะครับไปต่างจังหวัดก็ไปฟังปัญหาแต่ไม่ได้ไปแก้ไขปัญหาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของใหม่ก็ไม่เข้ามาของที่อยู่เก่าก็ย้ายฐานการผลิต
ครับ
นะครับและลองไปดูเนี่ยนะครับประชาชนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องขั้นรุนแรงมากที่สุดแต่รัฐบาลก็คิดเพียงแค่เรื่องเมกะโปรเจกต์ทั้งหลาย เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตอย่างเนี้ยนะครับเรื่องบ่อนคาสิโน เรื่องคอนโดที่ดิน 99 ปี 75% เรื่องแลนด์บริดจ์ที่ซ่อนที่ 300,000 ไร่
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปากท้องตรงกับความเดือดร้อนของประชาชนเลย
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ดิจิตอลนะครับมันซ่อนผลประโยชน์มโหฬาร
อืม
ผมนั่งคุยกับไอ้พวกที่ทำธุรกิจอันเนี้ยเขาว่าต้นทุนการผลิตถ้าสเกลมัน 45-50 ล้านชิ้นเนี่ย นะครับต้นทุนอยู่ประมาณ 20%
ครับ
ผลต่างเนี่ยนะครับผลต่างมันอยู่ที่ 80%
อืมอืม
นะครับทั่วไปเนี่ยอาจจะคิด 35 ที่เป็นต้นทุน ถามว่าทำไมต้องเป็นดิจิตอล
อืม
นะครับเพราะว่าวางแผนต้องการกินคำสองไงต้องการกินบ้านและคอนโดไอ้ที่ดิน 99 ปี
อืม
ไม่มีใครหิ้วสตังค์มาซื้อ1,300,000 ยูนิต
ครับ
ก็ต้องซื้อด้วยในระบบดิจิตอลไปฟอกเสียก่อน
อืม
ก็ไปตั้งบริษัทรอที่ฮ่องกงแล้วเนี่ย
เอาเหรอฮะ
นะครับแล้วไปกินคำสามต่อก็บ่อนนะ
ครับ
บ่อน8แห่งสิงคโปร์ว่าแน่ๆทำแห่งเดียวนะ คนสิงคโปร์เข้าเขาต้องจ่ายตังค์นะแต่คนต่างประเทศไม่ต้องจ่าย
อืม
แต่ของเราในคิดแค่ทำบ่อน นะครับเรื่องแม้กระทั่งแลนด์บริดจ์จะเสียดินแดนสองฝั่งทะเล
ครับ
300,000 ไร่ผลประโยชน์มหาศาลแต่ไม่คิดเรื่องความเดือดร้อนปากท้องประชาชน
อืม คือไปมองแต่เรื่องพวกนี้โครงการใหญ่ๆที่จะได้ประโยชน์
เพราะมันซ่อนไง
ครับ
มันซ่อนเรื่องผลประโยชน์ 10,000 บาทเนี่ยถ้าต้องการจะให้จริงๆเนี่ยเงินสดเลย
อืม
ชาวบ้านจะไปจ่ายอะไรก็ไปยุ่งอะไรเขาอะนะครับแต่ว่าการเป็นให้ระบบดิจิตอลเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวเลย
อืม ครับ
ดิจิตอลเนี่ยนะครับเพื่อต้องการตีไพ่ไปยังคอนโดและที่ดินเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับและตีไปยังตัวอื่นถ้าต้องการจะแจกจริงๆก็ให้เป็นเงินสด 10,000 บาทให้เขาถือไปเขาจะใช้อะไรก็ช่างหัวเขา
อืม ครับ
นะครับแต่ว่านี่กำหนดสินค้า นะครับพูดง่ายๆว่า เอาเหมือนคูปองไปแลกสินค้า
มีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขกำหนดไว้หลายอย่าง
ต้นทุนสินค้าราคา
ครับ
2,000 นะครับต้องจ่ายเงินในราคา 10,000 เวลาใช้หนี้
อืม
30,000 ผมบอกว่าคิดแบบนี้มันก็พังแล้ว
อืม อืมเหมือนที่คุณเฉลิมก็พูดวันนั้นที่แถลงบอกว่าเจ๊งไม่เป็นท่าแน่
เจ๊งแน่นอน
เนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้กระแสคิดถึงลุงตู่เนี่ยในออนไลน์ตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยคุณผู้ชมเยอะทีเดียวนะ
คือมันต้องทบทวนตัวเองบริหารประเทศยังไงคนนึกถึงลุงตู่
อาจารย์ละฮะในฐานะนักวิชาการกระแสและความเคลื่อนไหวตรงนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้าง
คือคนมันสิ้นหวังนะฮะคือคนมันมีความหวังว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ก็หนักอยู่แล้วนะฮะหวังว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาจากกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันจะสร้างความหวัง
อืม
โดยทิศทางด้วยนโยบายมันน่าจะดีขึ้น
อืม อืม
แต่ปรากฏว่า1ปีเนี่ยเราไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับอย่างที่คุณจตุพรบอกรูปธรรมที่จะสามารถเยียวยาความหวัง
ครับ
แล้วมันมีแนวโน้มที่จะนะครับวิกฤตถดถอยและตกต่ำทั้งในเรื่องเศรษฐกิจนะครับปัญหาปากท้อง
อืม อืม
แล้วก็มาในทางการเมืองนะครับก็ไม่รู้ว่าใครคือนายกรัฐมนตรี
ครับ
อำนาจการนำของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะไม่มีอำนาจอยู่จริง นะครับบวกกับกระบวนการยุติธรรมทางสังคมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันลดทอนคุณค่าของกระบวนการยุติธรรมหลังจากคุณทักษิณกลับมาเนี่ยสังคมกำลังเดินเข้าไปสู่ภาวะความสิ้นหวังหรือถ้าพูดง่ายๆคือสังคมไทยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภาวะโรคซึมเศร้าอ่ะ
ครับ
นี่อันตรายนะสังคมไทยกำลังอยู่ในภาวะโรคซึมเศร้ามันเป็นอาการที่สิ้นหวังทั้งระบบซึ่งไม่แปลกพอสังคมที่มันสิ้นหวังณปัจจุบันมันจึงเกิดสภาวะโหยหาอดีตทั้งที่อดีตไม่ได้ดีนะ
ครับ
จ้ะ
แต่ไม่ได้มีทางออกต่อไปในอนาคตนะฮะ
หรือมองว่าตอนนั้นน่าจะดีกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำ
มันจึงครับ ใช่ครับ
หรือเปล่าฮะ
ครับ
คือว่ามันจะมีแย่กับแย่ที่สุด
ครับ
ตอนโน้นน่ะแย่แล้วแต่นี่มันมาแย่กว่า
แย่น้อยกว่า
ทำให้คิดถึงที่แย่น้อยกว่า
ครับครับ
มันควรจะหาสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่
ถ้างั้นต้องรีบปรับเลย
โจทย์นี้เป็นโจทย์ท้าทายเพราะว่าคราวนี้นะฮะไอ้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงทศวรรษที่ 40 เนี่ยไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยไม่นะครับได้รับผลกระทบนะฮะ
ครับ
คนที่ได้รับผลกระทบก็คือพวกผู้ประกอบการรายใหญ่รายกลางนะครับแต่ตอนนี้คนที่เดือดร้อนคือนะชาวบ้านทั่วๆไปนะครับที่สิ้นหวังกับปัญหาสภาพเศรษฐกิจปัญหาสังคม
ครับ
เดินตามตรอกซอกซอยยาบ้าขายกันเหมือนขนมอย่างเงี้ยฮะถือว่ากระบวนการยุติธรรมมันเอื้อเฉพาะคนที่มีอำนาจและมีเงินในขณะที่คนที่ไร้อำนาจเนี่ยนะครับกลับไม่ได้อภิสิทธิ์อะไรจากกระบวนการยุติธรรมปัญหาทางการเมืองก็เราเห็นนะครับว่าสภาพการนำของรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ไม่มีความชัดเจนนะไม่รู้ว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงกันแน่
ครับ ใครเป็นผู้นำตัวจริง
ถูกไหมฮะแล้วก็พอหันไปทางไหนมันสิ้นหวังนะหันไปทางนะฮะมิติทางศาสนาก็เต็มไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันอยู่ในภาวะที่อยู่ในที่ผมคิดว่าถ้า
ครับ
รัฐบาลคนที่มีอำนาจตระหนักต่อเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
นี่เป็นโจทย์ใหญ่นะเป็นโจทย์ใหญ่ที่จะเดินไปสู่วิกฤตและวิกฤตที่ผมคิดว่าร้ายแรงรุนแรงมากกว่าปี 40 ด้วยซ้ำนะครับ
ต้องมีการปรับแหมตั้งใจว่าจะเกริ่นเรื่องนี้สั้นๆแต่ว่า
ครับ
อย่างที่เราเห็นทั้งสองท่านก็สอดคล้องกันว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นทีนี้ก่อนจะไปเรื่องคุณเฉลิมอีกนิดเดียวครับพูดถึงนายกแล้วเอ๊ะวันนี้นายกไม่ไปอวยพร คุณทักษิณเหรอ
เขาบอกว่ามีภารกิจทั้งวัน
ไปนครพนม ครับ
นะครับเดินทางไปแจกที่ดิน
หลายคนบอกว่าให้ผู้ว่าแจกก็ได้
คือเนี่ยนะครับสภาพของคุณเศรษฐาเนี่ยคือน่าเห็นใจที่สุด
ครับ
ลูกผีลูกคนในวันที่14 สิงหา และภาพเนี่ยนะครับที่อดีตนายกทักษิณนะครับไปปรากฏตัวที่เขาใหญ่ ไม่มีเงาคุณเศรษฐาเลยช่องว่างระหว่างคุณเศรษฐากับอดีตนายกทักษิณเนี่ยเริ่มห่างกันทุกขณะนะ
ครับ
และก็เป็นธรรมชาตินะครับก็รู้ว่าใครกำลังจะไป และใครกำลังจะมา คนที่กำลังจะไปก็ต้องถูกทิ้ง นะครับในเวลาอันใกล้อยู่แล้ว นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงทางการเมือง วิธีการดำเนินการทางการเมืองของอดีตนายกทักษิณเขาจะคิดเป็นตอนตอนที่จะใช้ประโยชน์ ตอนที่หมดประโยชน์ ผมอยากจะบอกกับคุณเศรษฐาว่าศึกษาสัจธรรมจากคนอื่นๆ
ครับ
ที่เขาออกจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
ให้ดูยงยุทธวิชัยดิษฐ์ ดูโภคินพลกุลดูสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะครับรวมกระทั่งเนี่ยนะครับดูคนที่อยู่ในภูมิใจไทยทั้งพรรค
อืม
นะครับจนกระทั่งถึงร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุง
ครับ
คนเหล่านี้เนี่ยนะครับยังอยู่ไม่ได้เลย
ครับ
แล้วท้ายที่สุดคุณเศรษฐาเข้ามาคนเดียวเนี่ย
อืม
นะครับจะอยู่กันได้อย่างไร
ครับอย่างกรณีคุณเฉลิมตอนนี้ก็คือไม่มีประโยชน์กับเพื่อไทยแล้วเหรอฮะ
นะ คือดูเสมือนหนึ่งว่านะครับว่าอายุมากแต่ความจริงแล้วเนี่ย นักการเมืองระดับร้อยเอกดร.เฉลิมเนี่ย ซึ่งผมเองก็เคยทำงานสภาด้วยกันนะ
ครับ
เขาเป็นคนที่ทำการบ้านเตรียมตัวมากที่สุดคนหนึ่งจะอภิปรายกันในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับการบ้านนี่ใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์อภิปรายเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เพียงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีอภิปรายเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้
ครับ
นะครับพอเขาเริ่มต้นประกาศศึกเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาพูดทั้งหมดที่เขาแถลงเหมือนกับการพาดหัวข่าวไว้ทั้งหมด
อืม ครับ
แต่หัวข้อที่เป็นรายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถฉายกันได้เนี่ยนะครับแม้ว่าเสียงจะแหบไปหน่อยแต่ฤทธิ์ยังเหมือนเดิม
แสดงว่าเจอแน่เหรอฮะหลังจากนี้
คือหมายความว่าถ้าไม่ขับเขาออกเนี่ย
ครับ
เขาก็จะอยู่เนี่ยนะครับอยู่หมายความว่า ตามหัวใจกันแบบนั้นนะ
อืมอืม
คือ คนระดับร้อยเอกดร.เฉลิมซึ่งเขารู้จากอดีตนายกทักษิณ
ครับ
สมัยที่เป็นนักธุรกิจมารอพบเขา
ครับ
นะครับและเขาก็ให้ความช่วยเหลือเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งในการเมืองมันตาลปัตรเขาก็กลายมาเป็นลูกน้องอดีตนายกทักษิณแต่เขาก็ยอมกันได้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าวันหนึ่งถูกย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่กรณีที่ไปบ้านบิ๊กแจ๊สวันนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นว่าไม่ใช่วันอยู่บำรุงไปคนเดียวร้อยเอกดร.เฉลิมก็ไป
อืม
แล้วก็เห็นกันทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการเรียกวันไปตำหนิแต่ไม่เรียกร้อยเอกดร.เฉลิมเขาเรียกว่าตีลูกเพื่อกระทบพ่อ
อืม
นะครับมันอยู่กันไม่ได้หรอก
ครับครับอาจารย์ครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นของพรรคเพื่อไทยกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมถ้าในทางวิชาการ มันบอกสัญญาณหรือมันมีทรายอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมที่เราพอจะคาดเดากันได้
อันดับแรกนะครับผมคิดว่าก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็เป็นคนที่นะครับถูกเตรียมตัวเอาไว้หลายๆอย่างแต่ปรากฏว่าคะแนนนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเขาตกต่ำเยอะมากนะครับตั้งแต่นะครับเป็นแคนดิเดตมาแล้วก็ทำงานเรื่องนะครับซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่มีผลเป็นรูปธรรมมาก
ครับ อืม
ผลโพลนะครับหลายๆครั้งเนี่ยนะครับมันก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าเธอก็ต้องรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างที่จะสะท้อนภาวะความเป็นผู้นำแล้วอันหนึ่งที่จะทำได้ก็คือการใช้อำนาจแบบเด็ดขาด
ครับ อืม
กรณีของคุณวันเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าเธอมีอำนาจในพรรคอยู่นะอย่างน้อยก็เรียกความเชื่อมั่นนะครับของคนในพรรคนะครับว่าเธอยังมีความสามารถที่จะเป็นผู้นำอยู่
อืม
นะครับประการต่อมาผมคิดว่าเธอต้องการที่จะนะครับปรามเพราะว่า ระยะหลังเนี่ยหลังจากคุณทักษิณไม่สามารถขายความเป็นโทนี่วูดซัมได้แล้วไม่สามารถขายกับชนชั้นกลางคนรุ่นใหม่ในฐานะนะครับได้ชี้นำความคิดได้แล้วเพราะว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันทำลายกระบวนการยุติธรรมเขาต้องไปเล่นนะครับตลาดบ้านใหญ่ พอเล่นตลาดบ้านใหญ่เนี่ยบ้านใหญ่ไม่ใช่ของตายของใคร
อืม อืม
บ้านใหญ่จะดูพรรคที่มีกระแสอยู่เสมอซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เพื่อไทยแต่กลับกลายเป็นภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าไม่ปราม คนในพรรคเพื่อไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อไทยทั้งสิ้นเลย ปรามเอาไว้ว่าอย่างน้อยถ้าทำอยู่ภายใต้กติกาแบบนี้อยู่ภายใต้อำนาจแบบนี้ก็จะเจอแบบคุณวัน
อืมอืม
นะครับก็จะเจอแบบคุณวัน
อืม
ส่วนสำคัญประการต่อมาผมนะครับเชื่อว่าทางคุณทักษิณนะครับและเพื่อไทยเนี่ยคลองประเมินว่าทั้งคุณวันและคุณเฉลิมเนี่ยนะครับอาจจะส่งสัญญาณให้กับบรรดาเครือข่ายกลุ่มบ้านใหญ่ ในปทุมจำนวนหนึ่ง ปล่อยเกียร์ว่างไม่ช่วยคุณชาญเต็มที่
อืม
การชนะ 1,000 คนกับความ ร่วมมือระดมทรัพยากรขนาดนี้ในทางการเมืองมันแพ้
อืม
แล้วคุณวันคุณเฉลิมก็เป็นคนที่มีเครือข่าย
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าจะเห็นภาพคุณวันกับคุณเฉลิมไปบ้านบิ๊กแจ๊สในวันที่นับคะแนนแต่ด้วยบุคลิกภาพทางการเมืองของสองพ่อลูกเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในนะครับจุดที่หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นยาหมดอายุ
อืม
แต่ยาหมดอายุกินดูตายได้เหมือนกันนะ
อืมอืม
ถูกไหมแล้วเขาก็มีเครือข่ายเยอะซึ่งผมคิดว่านี่แหละถ้าปล่อยให้มันมีคนที่เข้ามาแทรกแซงหรือว่าจัดตั้งภายในพรรคนะครับผ่านกลไกบ้านใหญ่ในขณะที่บ้านใหญ่ตัวเองกำลังนะครับเสื่อมเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะไปกันทั้งหมด ครับ
อย่างคุณอุ๊งอิ๊งที่ออกมาพูดว่ากรณีที่เธอดีดคุณเฉลิมออกจากกลุ่มไลน์เนี่ยยอมรับว่าดีดออกจริงๆ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มี แนวคิดที่จะขับออกจากพรรค ทีนี้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ถ้าไม่ขับออกจากพรรคจะอยู่กันยังไงต่อไปฮะเพราะว่าคุณเฉลิมออกมาแถลงขนาดนี้แล้วเนี่ย
คือปัญหาก็ ร้อยเอกดร.เฉลิมเนี่ยขับหรือไม่ขับก็จะอยู่แบบนี้
ครับ
เพราะความเป็นจริงนั้นการดีดออก จากไลน์เนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ถือเป็นการประกาศเลิกคบนะ
จริงฮะ
ตัดความสัมพันธ์
จริงครับ
คนรุ่นร้อยเอกดร.เฉลิมอาจจะไม่ได้เล่นไลน์โดยตรงอาจจะให้ลูกน้องส่งข้อความบ้างนะ
ครับ
แต่ว่าความถือสาเนี่ยคนรุ่นปัจจุบันนี่ถือสามาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเธอเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้
ครับ
เหตุผลเดียวเท่านั้นนะ คือเป็นลูกของอดีตนายกทักษิณนะ
อืม
และเธอก็เป็นคนที่ใช้อำนาจอย่างไม่เข้าใจ
ครับ
การเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองลองดูหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคไหนก็ได้ มีใครพูดว่าเรื่องการปกครองสมาชิกพรรคไหม นะครับถ้าไม่ลงดาบหนึ่งคนจะปกครองสมาชิกพรรคไม่ได้
อืม
ทุกคนจะหลีกเลี่ยงท่านอาจารย์ก็นะครับก็ทางรัฐศาสตร์พรรคการเมืองภาษาอังกฤษเรียกว่าปาร์ตี้ นะครับมันไม่ใช่ระบบการสั่งการ
ครับ
นั่งรวมกันนะครับมีความคิดคล้ายกันและก็เสนอความคิดลงมติ หัวหน้าพรรคการเมืองเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้อำนาจมากที่สุดพอใช้คำว่าปกครองนี่ผิดเลย
ครับ
สองเนี่ยนะครับพอเกิดเรื่อง นะครับ ดีดออกจากกลุ่มไลน์เลยไอ้นี่ก็ผิดแล้วท่วงทำนองเช่นว่าจะไม่เดินทางไปพบอีกแล้วถ้าอยากจะมาคุยก็ให้มาที่พรรค
ให้มาที่พรรค
นะครับและต่อหน้าเลขาพรรคผอ.พรรค
ครับ
ร้อยเอกดร.เฉลิมเนี่ยเขาเห็นคุณอุ๊งอิ๊งตั้งแต่เด็ก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระดับเขาในใครมาถอนหงอกเขาได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นหัวหน้าพรรคด้วยเหตุผลนี้แล้วใครจะทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าให้จำผมไว้อย่างว่า คนในพรรคเนี่ยที่มีแนวความคิดแบบร้อยเอกดร.เฉลิมจะมีไม่น้อยนะ นักการเมือง5สมัย6สมัย9สมัย10สมัยเนี่ยที่ถูกข้ามหัวเนี่ยนะครับและก็ไม่รู้อนาคตของตัวเองเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเขาจะสำแดงเดชทั้งนี้เนี่ยครับให้ดูปรากฏการณ์เรื่องเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ในวันที่14จะเกิดปรากฏการณ์แบบร้อยเอกดร.เฉลิม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้ยี่ระอะไรนะครับและที่สำคัญต้องดูปรากฏการณ์ว่าเขาเลือกกันที่จะไปที่พรรคพลังประชารัฐ
ครับ
และพรรคพลังประชารัฐอ้าแขนรับวันอยู่บำรุงเลย นะครับแล้วก็ทำให้เห็นและตั้งแต่ตลอดรัฐบาลชุดนี้พลเอกประวิตรไม่เคยร่วมสังฆกรรมไม่เคยร่วมงานใดๆกันทั้งสิ้น
ครับ
แต่คนลืมคิดไปข้อหนึ่งว่าคนติดตัวพลเอกประวิตรคนหนึ่งคือเรืองไกรนะเรืองไกรนี่สอยทุกรายนะครับในรัฐบาลเนี่ยนะครับฤทธิ์มืดสั้นนี่ฟับฟับฟับอยู่ตลอด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ร่องรอยต่างๆมันปรากฏการณ์ให้เห็น และที่สำคัญที่สุดร้อยเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยระดับเขาไม่รู้ว่าพวกนี้จะอยู่ได้กี่วัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาคิดเสร็จแล้ว
ครับ
แม้ว่าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเนี่ยอย่าว่าแต่ร้อยดร.เฉลิมจะเดินไปเข้าพรรคเพียเขาไม่เข้าพรรคตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว
อืม ครับ
พอมีเรื่องเข้าพรรคเนี่ยนะครับเขาก็ ก้าวไปจะนั่งกล้ากินน้ำหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่าสถานการณ์เดินกันมาถึงจุดนี้มันเห็นอยู่ว่าไม่ขับก็อยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ท้ายที่สุดคุณอุ๊งอิ๊งก็จะทนร้อยเอกดร.เฉลิมไม่ได้เอง
ครับ
ท้ายที่สุดก็ต้องขับแต่ว่าจะมีคนเอาอย่างร้อยเอกดร.เฉลิมเนี่ยเป็นจำนวนมากอย่างคาดไม่ถึงก็แล้วกัน
คุณจตุพรมองว่าท้ายที่สุดแล้วหลังจากนี้พรรคต้องขับออก เพราะอยู่กันไม่ได้ถูกไหม
จะทนไหมก็ขนาดอยู่ในกลุ่มไลน์ยังทนไม่ได้ยังดีดเลย
มันกดดัน อืม
<laughs> แล้วร้อยดร.เฉลิมนี่จริงๆเขายังไม่นั่งขยายนะ
ครับ
แต่ละประเด็นเนี่ยเขาจะขยายขยายขยายทนได้ไหมหรือลุกขึ้นยืนในที่ประชุมสภา
ครับ อืม
นะครับในนามสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
แล้วก็ฟาดนายกรัฐมนตรีโครมกันหรือรัฐมนตรีสังกัดพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
คุณอุ๊งอิ๊งฐานะหัวหน้าพรรคจะว่าไง
ครับ
เรียกมาตำหนิไหมเหมือนกรณีวันอยู่บำรุงไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอำนาจเมื่อมันใช้แล้วเนี่ย มันเลิกใช้ยากมากนะการเมืองเขาจึงใช้พระขุนมากกว่าพระเดชเขาใช้ความเข้าใจเขาใช้การพูดคุย
อืม
แต่ว่าพอมาใช้พระเดช นะครับก็คือหมายความว่าใช้ภาวะความเป็นผู้นำโดยไม่จำเป็นน่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอใช้มันก็ยิ่งมากขึ้นแล้วก็เป็นคนตัดสินใจอะไรเร็วอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นะครับแล้วมาตัดสินใจกับคนพันร้อยเอกดร.เฉลิมเขาทนได้เขารู้ตัวตั้งแต่ตอนที่เรียกวันไปตำหนิแล้วตำหนิวันก็คือตำหนิเขาอะเพราะเขาก็ไป
ครับ อืม ครับครับเท่ากับว่าหลังจากนี้ประนีประนอมพูดคุยเจรจาคงไม่มีแน่ๆแล้ว
คือเนี่ยนะครับถ้าเป็นเวลาอื่นก็น่าจะคิดว่าคงประนีประนอมอะไรกันได้แต่ผมว่าเดินมาจุดเนี้ย
ครับ
ถ้าประนีประนอมกันได้ก็คนจะมีคนหน้าอับอายขายขี้หน้ากันเยอะ
อืม อืม
ผมเชื่อว่าร้อยเอกดร.เฉลิมมันก็คงตัดสินใจแล้วสองครั้งสามครั้งติดแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เรื่องกวนโอ้ยกันทั้งพ่อทั้งลูก
อืม
นะครับนั่นก็รอบคุณอุ๊งอิ๊งไปเคลียร์ก็จบมาครั้งนี้เอาอีก
ครับ
เขาจะทนไหวเขามีเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยนะครับโดยเวลาของร้อยเอกดร.เฉลิมเนี่ยเขาคงจะไม่ทนอะไรแล้ว
ครับ อืมอืมอืมอาจารย์ล่ะฮะมีมุมมองยังไงประนีประนอมกันไหมฮะ
คืออันนี้นะครับที่ผมบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งพยายามที่จะแสดงบทบาทภาวะผู้นำ
ครับ
นะครับแล้วโดยใช้อำนาจ มันแต่อำนาจเนี่ยมันก็จะเป็นดาบสองคมแล้วก็นักการเมืองมันต้องเป็นศิลปินที่ต้องใช้อำนาจอย่างมีศิลปะ
อืม
ต้องมีความยืดหยุ่นนะครับแต่ใช้อำนาจได้ต่อเมื่อนะครับนักการเมืองเหล่านั้นคือลูกจ้างในบริษัทอันนี้ใช้อำนาจเต็มได้จะไล่ออกจะขับได้เสมอแต่นักการเมืองนะครับแต่ละคนเนี่ยเขามีต้นทุน
อืม อืม
นะเขามีต้นทุนเขามีประสบการณ์เขามีบารมี นะครับแล้วก็รู้ว่าการใช้อำนาจแบบนี้นะครับเป็นการใช้อำนาจที่คนที่ใช้ไม่ได้มีบารมีแต่คนที่ใช้มันใช้บารมีของผู้พ่ออีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นมุมแรง
ครับ
สะท้อนกลับมาตัวในตัวของผู้ใช้อำนาจได้
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยที่ผมคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องการแสดง สะท้อนภาวะผู้นำเพื่อที่จะอย่างน้อยก็ปลุกกระแสคะแนนนิยมแต่สิ่งที่เป็นนะ
อืม
feedback กลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นคุณนะครับกับตัวเธอและกับพรรคนะครับเพราะว่าพรรคเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นเรียกมันมีโครงสร้างที่โดยหลักเนี่ยพรรคทางการเมืองเนี่ยมันเป็นพรรคที่ทุกคน มีส่วนแชร์อำนาจ
ครับอืม
มีส่วนแชร์อำนาจแต่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีลักษณะนะฮะเขาเรียกว่ากลุ่มคณาธิปไตยที่อยู่ภายใต้ตระกูลเป็นเจ้าของพรรค
อืม
มันจึงมีความซับซ้อนระหว่างพรรคการเมืองกับบริษัท
อืม
เธอเข้าใจว่านั่นก็คือบริษัทที่จะสามารถใช้อำนาจยังไงก็ได้เพื่อสะท้อนภาวะการนำของตัวเอง
ครับ ครับ
แต่นักการเมืองเขาผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมดแล้วอยู่ในภาวะที่พรรคกำลังระส่ำระสายแบบนี้ และโอกาสที่จะถูกเทก็มีนะการใช้อำนาจแบบนี้ครับ
อืม อืมอืม
คือถ้ามันระส่ำระสายมากถ้าคุณเศรษฐามีครับเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเนี่ยแล้วบรรดาพวกสสบ้านใหญ่ทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
เขาไม่อยู่พรรคที่ตกต่ำหรอกครับเขาเทเลยล่ะครับ
ครับ อืมสั้นๆฮะอาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะต้องไปเบรกกัน อาจารย์เชื่อไหมว่าตัดสินใจเองคนเดียวไม่มีใครเกี่ยว คุณอุ๊งอิ๊ง
คือผมประเมินจากคุณเฉลิมคุณเฉลิมไม่เชื่ออย่างนั้น เพราะคุณเฉลิมที่ออกมาดูสังเกตไหมคุณเฉลิมเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ต้องอะไรคุณอุ๊งอิ๊งเลยซัดตรงพ่อคนอย่างเดียวเลย เนี่ยครับ
ซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อนี่แหละฮะที่ปิดท้ายด้วยคำถามนี้ในเบรกนี้เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาต่อที่คุณจตุพรว่า อยู่กับพรรคมาตั้งไม่รู้กี่ปีนะฮะร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่กับคุณทักษิณมาก็ไม่รู้กี่ปีแต่วันนี้กลายเป็นว่าวัดพลังกันกับคุณอุ๊งอิ๊งมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ